คลิปนี้ก็จะสอนนะครับเกี่ยวกับการทำให้หน้าแรกของเรามีเฉพาะชื่อตัวนี้แล้วก็มีรูปภาพนะครับ แล้วก็มีลิงก์กดเข้าไปนะครับ อย่างเงี้ย คือบางคนก็จะมีโค้ดมาทิ้งแล้วทำให้ภาพมันแบบมันเกินนะครับ ไอ้พวกนั้นมันจะทำยากนะครับ ผมจะไม่สอนนะครับ ผมจะสอนแบบวิธีง่ายๆไปเลย ไอ้พวกแบบเนี้ย แล้วเวลากดเข้าไปแล้วเวลากดเข้าไป กดปุ๊บคำว่าดาวน์โหลด มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาส่วนเสริมนะครับ หรือว่าเราจะกดไหนก็ได้ กดรูปภาพมันก็เข้า กดลิงก์ตรงนี้เข้า กดรูปภาพเข้าไหมเอ้ยไม่ใช่ กดรูปภาพไม่เข้านะครับ กดตรงนี้ กดชื่อเว็บก็เข้าไปนะครับ อ่า อยู่หน้าแรกแล้วก่อน เห็นคำว่าดาวน์โหลดคำนี้ไหมครับ ดาวน์โหลดเนี่ย ก็คือเราจะแก้เป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็คือเข้ามาที่นี่รูปแบบ เข้ามาที่รูปแบบนะครับ เลื่อนมาดูคำว่าแก้ไขเนี่ย ในส่วนของบทความอ่ะ บทความบล็อก เนี่ย นี่ก็คือแล้วเราจะแก้นะครับ ผมใช้คำว่าดาวน์โหลด แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ของคุณนะครับ อันนี้ก็บทความในหน้าแรกของเรา เราจะให้มีกี่หน้า มีกี่บทความในหนึ่งในหน้าแรกของเรา อันนี้ถ้าใส่ปุ๊บก็กด จากนั้นก็กดบันทึกไปนะครับ ส่วนอื่นผมจะไม่บอกนะครับ แล้วแต่ก็ศึกษาเองนะครับ ส่วนเมื่อกี้ที่มันไอ้พวกเนี้ยก็ศึกษาเองนะครับ ผมจะสอนเฉพาะให้มันเห็นแค่ อ่า เห็นแค่ภาพอย่างนี้ใช่ เมื่อทำปุ๊บทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเรากดที่บทความของเรา เออ จากนั้นเราก็สร้างนะ สร้าง สร้างปุ๊บ อันนี้ชื่อบล็อกก็แล้วแต่เราจะทำนะ ชื่อบล็อกก็อาจจะว่า สวัสดี สวัสดี อ่ะ แล้วแต่นะครับ ตอนนี้เราผมก็จะใส่ภาพ อ่ะ ใส่ภาพ อ่ะ มีภาพมาแล้ว อันนี้ก็กำหนดภาพ ผมจะให้มีประมาณ โอ้ ใหญ่ไป ประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้กดคำ ให้เนี่ย ให้มันอยู่ด้านหลังนะครับ กดตัวเนี้ย กดคำว่าแทรกกันข้าม อ่า เอาอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เน็ตผมช้าแล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้ มันก็จะมีขีดเส้นมันนี้ อันนี้คือที่มันจะโชว์ในหน้าแรกของเรา จากนั้นอันนี้ก็คือบทความต่างๆที่เราจะให้มันซ่อนนะครับ แล้วแต่เรานะครับ อันนี้คือเราจะไม่เห็น เนี่ย มันจะไม่มี แต่เวลากดเข้าไปมันจะมี อาจจะงง งงก็แล้วแต่นะครับ นี่คือข้อความที่ซ่อนนะครับ จากนั้นผมจะกดคำว่าบันทึก ไอ้เผยแพร่ไม่ใช่บันทึก จากนั้น ก็เข้าไปดูบล็อกอ่ะเข้าไปดูบล็อก อ่าเห็นไหมครับมันมันสร้างตรงนี้ อันนี้คือ มันก็จะมีบทความขึ้นมานะครับ เรากดเข้าไปดูเนี่ยกดเข้ามาดาวน์โหลด กดเข้าไปดูปุ๊บอ่า มีอะไรขึ้นมาเต็มเลยทั้งที่ที่แรกมีเฉพาะหน้าแรกนะครับ